จาน จันอยู่พอดีเลยอ่ะ
พระเจ้าค่ะ
คือว่าจะมาหาเจ้าพี่แสนคำเมืองอ่ะเจ้าพี่แสนคำเมืองอ่ะไปไหนล่ะจาน
ไปขึ้นเฝ้าองค์พญาผานองแล้ว
อะไรนะ
ไปขึ้นเฝ้าแล้ว
อะไรกันเมื่อกี้อีกก็มา
องค์หญิงมาตรงไหนอ่ะ
ทำไม ฮะ มาตรงนู้นอ่ะ
นี่เขาไปตรงนี้นี่ ไม่เจอกัน
ทำไมไม่เข้าตรงนู้นล่ะจะได้เข้าเจอกันเลย
ไม่เจอเขาไม่อยากเจอองค์หญิงหรอก
จาน โอ้ย
พี่ด้าน แหมไม่เจอตั้งนานมีเมียซะแล้ว
จ๋า แหมเพิ่งดูใจกันเอง
ได้
อะไรอ่ะ
นี่หมายความว่าไงเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไร
แหม
หนูไม่ใช่
มึงนี่นะ ได้ท่าได้ทีไม่ได้เลยสวนตลอดสวนตลอด เอา บอกเข้าไปแล้วยังว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
ตายแล้ว
เดี๋ยวมึงเสร็จกูด้วย
ไม่เคยเห็นหน้า ดูลักษณะท่าทางแม่คุณ อ๋อ นึกออกแล้ว
นึกว่า
คงเป็นคนใช้เก่าสิท่า
แสดงว่าเธอ ก็คงจะเป็นคนใช่ไหมนะสิ
อีบ้า ไม่รู้จักซะแล้ว ฉันขอแนะนำตัวให้รู้จักซะเลย ฉัน ในนาม เรวดี
ตายตายแม่คุณดูสิคนอะไรชื่อเลวไม่มีดี
อีบ้า มันนกมันนอกดูแต่งตัวสิ เฮ้ยให้สะทุนแท้ๆนี่ปากดีอย่างนี้อยากจะรู้นะว่าหล่อนมีชื่อว่าอะไรไม่ทราบ
ฉันชื่อพี่เพลิน
ว้ายคนอะไรก็ไม่รู้ชื่อ อีแผะ
อะไร เดี๋ยวเราชื่อพิษเพลิน
ฮะ
พิษเพลิน
ไม่เห็นจะเพลาะเลย ดำก็ดำเขียวก็เขียวเว้ยไม่รู้ว่าตัวหรือชุดที่เขียว นี่
ไม่รู้สิถึงจะดำแต่เขาก็มีคนรักกันนะ
คงยังไม่รู้ไง ว่าเรวดีนี่เป็นใคร เพราะฉะนั้นขอแนะนำตัวให้รู้จักซะก่อน เรวดี เป็นพระคู่มั่นของเจ้าพี่แสนคำเมือง
พระคู่มั่น
ดูการแนะนำตัวของกูซะก่อน
เพิ่งจะรู้ ว่าจริง อย่างที่คำโบราณเขาว่าสำเนียงส่ออปสากิริยาส่อสกุล จะขอแนะนำตัวให้รู้จัก ฉันพิษเพลินเป็นเมียของพี่แสนคำเมือง
นี่อันนี้เขาเมีย
เป็นไรอะพี่เพลินเฮ้ย
นี่ทำไมหรอก
นี่มึงเป็นคนที่ไหนนี่มึงเป็นใครถามหน่อยที่จะมาเป็นเมียน้อยไปทำสบายอยู่ที่นี่
อุ้ยตายแล้วพี่ยอด
มันหายใจตรงไหนวะน่ะ
พี่ จะทำอะไรฉันน่ะ โอ้ย
จะกัดแน่เลยพี่เฟิร์นมานี่
ฉีดยายัง
เป็นความจริงที่ว่า
กูลงมาแล้ว
ฉีดยายังอะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ฉีดยาเลย
ทำไมดูซ้ายดูขวา แม้ทำไมดูหน้าดูหลัง ว่าเขามีเมียหรือยังคิดจะมานั่งเทียบพี่ คนที่อยู่ชิดติดแต่
โอ้โห
นี่แหละคือเรวดีวดี
พี่ว่าเอวจะสู้มันไม่ได้